ครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะสำรวจป่านะครับ วันนี้จะขึ้นไปแท่นฤาษีนะครับ จะไปสำรวจดู ถามชาวบ้านเปิ้นว่ารกร้างไป 10 กว่าปี๋นะครับ ให้ได้ก็ไปด้วยกั๋นเลยครับ ไป นี่เอาเด็กใหม่มาเดินดอยนะครับ เดินป่า <laughs> นี่ครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้ลิ้นฟ้า หรือแถวหมู่บ้านมันเรียกว่ามะลิดไม้นะครับ นี่เป็นต้นเล็กอยู่ อันนี้รอมันโตนะครับ โตมันจะมีออกฝักนะครับ สามารถเอาไปทำอาหารได้นะครับ ต้นเครือเขากาว นี่ถือว่าใหญ่เลยนะครับ วันนี้จะขึ้นไปสำรวจแท่นฤาษีนะครับ ลองไปดูนะครับว่าเฮาจะเจอก่อนะครับ นี่เฮามาหาเห็ดนะครับ วัตถุดิบจะเอาไปเป็นอาหารเที่ยงนะครับ เจอแล้วครับ นี่เป็นทางน้ำป่าลงนะครับ ยาวไปเขาข้างล่างนะครับ โอ้โห แมงมุมป่าครับ ข้างบนโน้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นกระบกนะครับ หรือมื่นนะครับ นี่มันยังหนุ่มอยู่นะครับ นี่มีรอยนะครับ อันนี้ต้องสัตว์มาแทะกินนะครับ นี่เศษมันนะครับ นี่ต้องมีสัตว์ป่ามาแทะกินมันนะครับ นี่ต้นใหญ่เลยนะครับ สูงใหญ่ ครับ นี่คือผลดิบมันนะครับ ถ้ามันแก่ๆ แล้วก็ เราสามารถเอาตังในนะครับ ไปคั่วกินได้นะครับ กำลังออก
ต้นยาวอะไร
เราจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเจอต้นที่ฮู้จักก็จะแนะนำนะครับ บางต้นก็บ่ฮู้จักเลยนะครับ มีต้นนี้เยอะๆ เลยครับ ต้นนมแมวนะครับ อันนี้กล้วยไม้นะครับ ติดเยอะขนาดครับต้นนี้นะครับ กล้วยไม้ป่า อันนี้ใกล้ออกดอกแล้วนะครับ นี่ใกล้ออก นี่ออกดอกแล้ว มันยังรอบานนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ นี่ต้นไม้สูงนะครับ ไม้ตึง ดูครับ แทบจะมีทุกต้นเลยนะครับ กล้วยไม้ นี่นะครับ นี่ต้นเล็กนะครับ ออกเยอะเลย ดูครับ โอ้โห ต้นนี้ นี่ก่อใหญ่เลยนะครับ เอื้องป่านะครับ กล้วยไม้ โอ้โห นี่ก่อใหญ่ ใหญ่มากครับ นี่ อันนี้แปลกต๋าหน่อยครับ ยางไม้มันย้อยออกมานะครับ นี่นะครับ นี่น่าจะเป๋นยางตึงนะครับ ต้น ก็ ตอนนี้คือ ลูกหมาหายไปหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะ พักกินข้าวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็คงจะต้องได้ ตามหาลูกหมานะครับ ก็คงจะตั้ง ที่พักกินข้าวตรงนี้นะครับ เผื่อว่า ลูกหมาอาจจะได้ยินเสียงแล้ววิ่งมานะครับ เพราะว่าข้างบนก็ ชาวบ้านก็ยังเชื่อนะครับ มีเครือเขาหลงอย่างอยู่นะครับ ตอนนี้ดูเจ้าของหมาครับ มีอารมณ์เลยครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวถ้าพักกินข้าวเที่ยงอย่างแล้ว ก็คงจะได้ออก ตามหาตาม ทางที่ขึ้นมานะครับ เป็นลงไปทางใดอะ
ว่าของขยะวะ
มันมีกล่องขยะมา นี่สุกแล้วเหรอ ขึ้นไปแท่นฤาษีหรือแท่นพระนี่คงจะเป็นครั้งหน้านะครับ นี่ได้ที่สุกแล้วนะครับ ละ เกลือนะครับ นี่ใส่เจ้าตี้เจ้าป่าเจ้าเขานะครับ เดินตามหาลูกหมากันนะครับ คงจะเดินลงไปทางที่ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเจอนะครับ